จ้ะ
อ่าโอเคเป็นสามพี่เอ็มไปหรือว่างง
นี่มาตอนยี่สิบ
มายุ่งอยู่ทอนมาห้าร้อยมาเอามาเอาแบงค์พันเมื่อกี้ อะไรเคโรโชนร้านโต๊ะแล้วมามีอีกไหม มีอีกไหมคนสวยคิดถึงมะมาก <laughs> ทำงานมะไม่ค่อยว่าง มีอีกไหมเธอ อันนี้ของเธอ เคโรเนาะเบนเนาะ เคโรเอากี่ไม้ เอาอันอันนี้เป็นอะไรอ่ะอู้ปาน่ะ
เป็นโครงส่วนโครง
เอาอันนี้หนึ่ง แล้วก็เอาเนื้อหนึ่ง เธอน่ากินเวอร์ เคโรมันเอาเบนเนาะ
เนาะกระดูกดู
กระดูกสอง ใกล้จะหมดแล้วนะโต๊ะนะ ไม่ถึงสองทุ่มเนาะ แต่ว่ายังสวยเหมือนเดิม <laughs> โต๊ะยังสวยเหมือนเดิม แป๊บหนึ่งทุกคน
เอานะตกลงสรุปแล้วให้อาจารย์ไหมสรุปแล้วตกลงกันได้ยัง
เออเอาเหอะเขาจะเอาอะไรก็เอาไปเถอะ
ของดีครับ
ข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวสอง
จ้ะ
อ่าโอเคเป็นสาม
พี่เอ็มไปหรือว่างง
นี่มาตอนยี่สิบ
มายุ่งอยู่ทอนมาห้าร้อยมาเอามาเอาแบงค์พันเมื่อกี้
ที่เหลือไม่เป็นไรเป็นตีฟ
เราของเครู้ไข่ดีมากเลยเธอก็จะหมดละ คือจะหมดละไม่ต้องใกล้หมดละ ไปแล้วนะแม่
โอเคจ้า
ไปนะจ้า
ไปสิ
ไปก่อนนะเธอ
ไปสิ ไม่ว่าอะไรเลย ไปสิ